แล้วทำยังไงอะคะ
ไม่ต้องเติม
ต้องเติมเหรอ แล้วเอามาจากไหนนะลูกมีไหมหนูดูสิ อัญญาดูสิคะว่าอาหารแมวอยู่ไหนคะ อยู่แถวนี้หรือเปล่าไปดูสิ
นี่
อ๋ออยู่นี่ จริงหรือเปล่า
ยาย
ใช่เหรอคะอ๋ออยู่นี่ จะเติมเลยเหรอคะ
เออน้ำอยู่นี่
น้ำอ๋อ น้ำให้เหมียวเหมียวด้วยเหรอคะ
ค่ะเยอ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 ะกินข้าวด้วย
กินข้าวด้วย
มีที่นอนแมว
อ๋อมีที่นอนแมวเนาะ ถามป้านุชสิให้อาหารแมวได้ไหมเขาจะให้อาหารแมว เขารู้ด้วยนะเขารู้ด้วยนะ อ่ะ อัญญาให้เอง อ่ะ อัญญาให้อาหารแมว ใช่
ข้าว
อัญญาเทอ่ะ อัญญาเท อาหารแมวต้องเข้าแล้วนะคะบอก
น้ำด้วย
เอาน้ำด้วยลืม
ที่
ไปยกน้ำนั่นมาทิ้งก่อน
โอเค
โอเค สองมือ
ว่าอะไรเนี่ย
เดี๋ยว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 หกหกสองมือสิลูกสองมือใช้สองมือ เอาเป็ดวางไว้ก่อนเออเออเอานะเป็ดวางจริง โอเค
ยกมา
โอ้โหเป็นเด็กรักสัตว์นะจ๊ะ
ไข่ที่ที่แบบนี้
นี่ทิ้งบนข้างบนนี่ข้างบน
ทิ้งนี้ โอ้ได้ด้วยได้ด้วย อืมเก่งมากค่ะ ทิ้ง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 ก่อนสิลูก อ่ะโอเคออกมา อ่ะหนูถือมาสิหนูถือด้วยค่ะ อ่ะไป ไปวางก่อนไปวางก่อนเดี๋ยวค่อยเทเดี๋ยวค่อยเท
แล้วก็จะเองค่ะ
ขอทำเองหน่อยครับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว มันเยอะแล้ว
เก่งจังเลยอ่ะเรียกเรียกเงินมากินมา
แมวแมว
ทำไงนะทำไงนะคะ เรียกไง
แมวมานี่ก่อนได้เก่งแมว
เหมียวเหมียวออกมา
แมวแมวออกมา
อืม
อ่าไม่งั้นในบ้านนอกบ้านนี่เหมือนกันเลยนะลูก
แม่อยากจะน้ำไหม
แล้วจะถือมาจิคีมาด้วยนะ
เออ
ถือว่าอากง
เรียงถูกใส่ผิดเรียงผิดใส่ถูกเหมือนพี่มันเลย
แล้วหนูจะถือ มาจิกคลีนไปทำไม
เขารู้นะเขาสลับด้านเสร็จเขาบอกว่าเขาก็บอกว่าหันมาว่า มันผิด
อ๋อเหรอ
เขาก็บอกว่าก็กลับได้สิลูกเขาก็
อ่ะส่งส่งอีใหม่ส่งอีใหม่
บ๊ายบายอีใหม่เลย
ไปกลับไปหามามีก่อน เดี๋ยวมามีกลับไป
ไหนมาไหนถืออะไรอยู่คะ
ชื่อมาจากควีน
มาจากคีนโอเค
มาจากควีนจริงไหม